เจริญสุขทุกคน ความหนาวก็มาเยือนอีกแล้ว <coughs> เนาะ วันนี้ หนาวลง อีก เป็นอย่างไรที่ วันนี้เราก็ให้ เมื่อวานนี้ก็ให้สังโยชน์ สังโยชน์ของอาจารย์คึกฤทธิ์ พุทธวจนะ ตัวจริง <coughs> และสังโยชน์ วันนี้เราก็ให้ไป สังโยชน์ เอ ไอ ฟังแล้วดูฟังแล้วพิจารณาฟังแล้ว สังเกต ในระหว่าง สังโยชน์ของอาจารย์คึกฤทธิ์ พุทธวจนะกับสังโยชน์ เอ ไอ เนี่ย มันจะแตกต่างกันอย่างไร และจะ เข้าใจใน สังโยชน์ ใคร ในระหว่างพุทธวจนะกับ เอ ไอ พุทธวจนะเหมือนกัน ลองดูฟังดู อของอาจารย์คึกฤทธิ์จะพูดน้อยอธิบายน้อย ไม่ค่อยจะอธิบาย <coughs> แต่ละข้อละข้อ ส่วน เอ ไอ อธิบายยาว ถ้ายาวถ้ามันตรงกับ ในตัวของเราเนี่ย ตรงกับสภาวะของเราเนี่ย มันก็ถูกต้องอยู่นะ ตรงกับความเป็นอยู่ ของพวกเรา แม้อธิบายไป ยาวแค่ไหนถ้ามันตรงกับ เรามันก็ถูกอยู่ดี อธิบายน้อย ก็ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง นะ อธิบายน้อยเนี่ย ถ้าเรามีปัญญา เราก็ รู้ได้เหมือนกัน รู้ ตีแผ่ออก กว้างออกยาวได้เหมือนกัน อย่างที่ว่า ตัวสังโยชน์จริงๆเนี่ย คือ ตัวไหน ตัวสังโยชน์ เหตุให้เกิดสังโยชน์เนี่ย เหตุเกิดสังโยชน์ขึ้นมาเนี่ยอะไรเป็นเหตุ ให้เกิดสังโยชน์ นะอย่างเงี้ย ถ้า พระศาสดา ก็บอกว่า ความพอใจนั่นแหละเป็นเหตุให้เกิดสังโยชน์คือตัวสังโยชน์ ทีนี้ เมื่อมีความพอใจแล้วก็มี ตัณหา มีราคะมีตัณหามีความยึดมั่น ถือเอา สิ่งนั้นๆเป็นของเรา โดยเฉพาะ พุทธวจนะเนี่ยยึด ว่ากายนี้เป็นของเรา หรือทุกอย่างในตัวเราเนี่ยเป็นของเรา หรือสิ่งของต่างๆที่ ตามัน มองเห็นเนี่ยเกิดความพอใจขึ้นมาเนี่ย ไปยึดเอานั่นก็เป็นสังโยชน์ ทีนี้ สังโยชน์ของ เอ ไอ เนี่ย ก็ขยายไปกว้างไกลหมดแต่ว่าก็อยู่ในตัวเรา แต่ละมันมันละเอียดกว่ากัน ไปมาก บางคำก็ อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย นะก็ ไม่ไม่เป็นไร แล้วอันไหนเพี้ยนไปเราก็ไม่ตามเพี้ยนออกจากเราเนี่ย การกระทำของเราว่างั้นเถอะ การอยู่ครองชีพครองเรียนการ ทำอะไรต่างๆที่เราเกิดมาเนี่ยทำให้เกิดสังโยชน์ได้ มันก็ ฟังแล้วมันก็ครอบคลุมไป กว้างนะสังโยชน์เนี่ยทั้งหมดเลยล่ะ ที่เราเกิดมาเนี่ย นะ มันต้องมี เวทนามีตัณหาขึ้นมา ถึงจะเกิด สภาวะตรงนั้นขึ้นมาได้มีมีสังโยชน์ขึ้นมาได้ ตัวนี้ ให้เรา พิจารณาว่า สังโยชน์นี่แหละทำให้เรา ไม่หลุดไม่พ้นไปเสียจาก กิเลสตัณหาทั้งหลาย นะ เพราะมันก่อให้เกิด ความยึด มั่นถือมั่น และหลายสิ่งหลายๆอย่าง โดยเฉพาะมันยึดมั่นถือมั่นว่า เราตัวเราของเราทั้งหมดเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละ อะไรอะไรก็ของเราของเรา มันยึดเอาจากเนี้ยนี่เนี่ย เรียกว่าสังโยชน์อะ ทีนี้ถ้าเราปล่อย ความพอใจวางความพอใจได้ ไม่ให้ มีความพอใจและความไม่พอใจไม่ให้เกิด ตรงนี้จะดับสังโยชน์ได้ นะ แม้มันจะมีขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเราก็รู้ทันมัน นะ วิธีก็คือ สมาธิ ทำให้มีปัญญาให้เกิดปัญญา ทำให้ จิตสงบระงับลงมา เป็นสมาธิแล้วมันจะเกิดปัญญา ใคร่ควรทำ หาเหตุหาผล ทำอย่างไรถึง จะปล่อยจะวางจะทิ้งได้อย่างเงี้ย เราก็ต้องเห็นโทษของมัน เห็นโทษของมันว่าความพอใจนี่ เป็นโทษเป็นเหตุไปยึด สิ่งสิ่ง นั้น ว่าเป็นของเรา ตรงนี้มันจริงไหม ถ้าว่าจริง ถ้าเรามันไปยึดแล้วเนี่ย มันก็จะ ติดอยู่ตรงนั้น ยึดมั่นถือมั่นตรงนั้น ไม่เห็นโทษมัน พอใจในมัน ตัวนั้น เราก็ไม่กล่าวโทษ มีแต่ ความยึดมั่นว่า อยู่กับมัน อยู่กับสิ่งนั้นแหละ ต้องการสิ่งนั้นแหละเอาสิ่งนั้นแหละมีสิ่งนั้นแหละต้องมีสิ่งนั้นแหละ คือเรา ได้สิ่งของมาเนี่ย แล้วก็มีความเกิดความตนีขวางกั้นขึ้นมาคนมายืมมาเอามาขอเนี่ยก็ไม่ได้อย่างเงี้ย คือไปยัดยึดมั่นแล้วอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเรามีอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเรา นะ เราจะพอใจในสิ่งนั้นแล้วก็ยึดสิ่งนั้น ไม่ให้ใครอย่างเงี้ย เป็นสิ่งของก็ตามเป็นข้าวของทองเงินอะไรต่างๆก็ตาม จะมีความตระหนี่หวงกั้นขึ้นมา เนี่ยมันก่อให้เกิดขึ้นมาอย่างนี้สังโยชน์อ่ะ นะ ทีนี้มันมีอยู่ในตัวเราทั้งหมดนี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดขึ้นในเรามีอยู่ในตัวเราเรียกว่าสังโยชน์ คือเรานี่แหละ เกิดขึ้นกับเราแล้วเรานี่แหละไปยึดเอา ถ้าไม่ให้มีสังโยชน์เราก็ปล่อยวางทิ้งไม่ไม่ไม่ไปยึด อ่า ทำไมยึดทำไมอ่าถ้าไม่ไปยึดมันจะเป็นอะไรถ้ายึดแล้วมันจะเป็นอะไรถ้ายึดแล้วมันก็ ติดอยู่ในสังโยชน์ข้อนั้น ปล่อยวางไม่ได้แล้วก็ไปไหนไม่ได้ก็ ยึดคาอยู่ตรงนั้นน่ะ แม้เราจะปฏิบัติธรรมไปทางไหนแค่ไหนไม่ปล่อยไม่วางทิ้งก็มันก็ไปไม่รอดไปไม่ได้ คือปฏิบัติธรรมเพื่อ ให้ มีสติมีปัญญาเข้าไปรู้โทษของมัน ประโยชน์ของมัน ว่า มันมีโทษหรือมีประโยชน์ถ้ายึดแล้วประโยชน์มันได้อะไร ถ้าเราไม่ยึด เรา จะทำอย่างไร ไม่ยึดเราก็อยู่ได้เราก็เอามันมาได้เราก็คิดได้เห็นได้อยากได้ก็ซื้อมาแล้วก็ หรือมีมาแล้วก็ไม่ยึดมั่น นะ ตรงเนี้ย ไม่ยึด คือจิตเราเนี่ยต้องวาง วางออกไป ไม่ยึดว่า มันจะ หมดไปเสียไปหายไปมันไป ก็ถือว่ามันเป็นวัฏจักรของ โลกของ คนเรา มันมีมาแล้วเป็นแล้วสิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เสื่อมไปเป็นธรรมดา โทษมันเป็นอย่างนั้น มันไม่เที่ยงโทษมันมีอย่างนั้น เมื่อมัน อย่างอย่างเงินเราเนี่ยมีมาแล้วเราจะไม่ให้มันหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เงินน่ะตัวเงินนี่แหละ ตัวเข้าของทองเงินเนี่ยเกิดมาแล้วมันก็ดับไปส่วนเงินเนี่ยมันจำเป็นมันต้องดับ จำเป็นตรงไหน จำเป็นตรงที่ว่า ต้องหามาให้มันเกิดมามันเกิดมาแล้วก็ต้องเอาไป จับจ่ายใช้สอย ซื้อของมา เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไป เปลี่ยนแปลงไปเป็นหลายๆอย่าง ได้ ถึงว่าพระพุทธเจ้าไม่ให้พระเนี่ย จับต้องเงินถือเงิน ไม่ คือเงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้หลายอย่าง เงินทองเนี่ยทองและเงินเนี่ยพระพุทธเจ้าห้ามเลย จากที่ ภิกษุทั้งหลายพากันมีเงินมีทองอยู่ทุกวันเนี้ย แล้วก็ใช้สอยไปผิดแนวทาง ตรงนี้แหละมันมัน พระพุทธเจ้าถึงห้ามนักห้ามหนาไม่ให้รับเงิน ไม่จ่ายใช้จ่ายจำเพาะ ส่วนที่ อย่างที่เราบวชมาเนี่ย เราจะทำอะไรยังไงแบบไหน เนี่ย ที่บวชมาแล้วเนี่ยพอมีเงินเป็นส่วนมากเลย ทำเหมือนฆราวาส อยากจะได้อะไรอยากจะทำอะไรอยากเออเพราะมีเงินนะนะทำเหมือนฆราวาส มันก็ผิดทางธรรมไป นะ การใช้จ่าย ไม่ตรงตาม ฐานะของเรา ฐานะของเราที่บวชมาเนี่ยเราบวชมาเพื่ออะไร ถ้าบวชมาเพื่อหาเงินทองไปจับจ่ายใช้สอยทุกสิ่งอย่างเนี่ยเออ อันนั้นคงจะใช่ ตรงอยู่ แต่มันผิดธรรมการบวชนั้น ไม่ปรากฏเลยมัน มันมีแต่ผ้า เหลืองห่มคนไว้เฉยๆคำว่าบวชนี่ไม่ปรากฏคำว่าเป็นพระนี่ไม่ปรากฏ แม้แต่ศีลก็ไม่ปรากฏ ไม่มี นี่การบวชอย่างนั้นมันเป็นไปได้ แต่ คนที่ไม่รู้ จะเรียกว่าพระคนที่รู้จะเรียกว่า <coughs> สมมุติสงฆ์หรือเป็นคน ห่มผ้าเหลืองเฉยๆโกหกญาติโยมทำมาหากิน เลี้ยงชีพตัวเองด้วยการโกหก หลอกลวง เนี่ย มันเป็นไปอย่างนั้น ถึงพระศาสดาก็ห้ามให้ห้ามไม่ให้จับเงินไง มันเอาไปจับจ่ายใช้สอยแปดแปร เปลี่ยนไปเป็นหลายหลายอย่างได้เลย อืม สารพัดอยากอะสารพัดตัณหามันเกิดมาน่ะ สารพัดความพอใจอะ ความพอใจตรงเนี้ย พอใจสิ่งเนี้ยแต่ว่าเขาต้องการ แลกเปลี่ยนเป็นเงิน นะ เราก็มีเงินไว้ เอา เนี่ยแม้มันจะผิดศีลผิดธรรมก็ตาม เพราะเงินตัวนี้มันทำได้หลายอย่าง มันทำให้เราเนี่ยหมดศีลหมดธรรมไปเลย หมายถึง ความพอใจนี่มันความพอใจได้ทุกอย่างนะถ้าลงรายละเอียดเนี่ยมันก็เยอะ มากเลย นะแม้เราเป็น ห่มผ้าเหลืองอยู่ คนเรียกว่าเป็นพระเป็นพระเป็น พระใหญ่พระโตพวกเนี้ย มันมีเงินแล้วความพอใจมันเกิด พอความพอใจมันเกิดมันก็ เอาเงินซื้อเอาเลย ซื้อเอาแม้กระทั่งผู้หญิง อย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นพระไม่ได้ ตรงนี้แหละ คำว่าพระจับเงินมันผิดอยู่ตรงนี้ มันเอาตัวเองไม่อยู่ มันควบคุมตัวเองไม่ได้ มันไปยึดว่าสิ่งของทุกอย่างเนี่ย ที่ได้มาที่โยมมาถวายเป็นของเรา มันไปยึดเอาเลย เราเป็นคนดูแลเราเป็นคนจับจ่ายใช้สอยอยู่ตรงนั้น อืม บางพวกก็สึกออกสึกออกไปก็เอาไปด้วยอย่างเงี้ย คำว่าของสงฆ์เนี่ยมันเอาไปไม่ได้ถ้าของส่วนตัวเนี่ยมันเอาไปได้ อย่างที่เงินเนี่ยเขาถวายแบบไหนเขาถวายให้จับจ่ายใช้สอยตามอัธยาศัยถ้าเขาพูดอย่างนี้เราสามารถที่จะเอาไปได้ ถ้าถวายในสงฆ์นะ สิ่งนั้น ต้องเป็นของสงฆ์ ถ้าถวายเฉพาะเจาะจง ให้ อาจารย์องค์เนี้ย เท่านั้นบาทเท่านี้บาทให้ไปจับจ่ายใช้สอย ได้ตามอัธยาศัยอันนี้เอาไปได้เลย ทำได้เลย ถ้าของส่วนนี้ถวายในถวายในสงฆ์ เขาต้องการบุญมากๆเขาจะจะกล่าว ตั้งใจกล่าว วางใจว่าถวายในสงฆ์ให้สงฆ์เนี่ย บุญจะได้มาก ถวายเฉพาะเจาะจงบุญได้น้อย อย่างเงี้ยถ้าเขารู้นะถ้าเขาไม่รู้ล่ะเอาไปทำอะไรก็ช่างเอาไปทางไงก็ช่าง อันนี้ ปล่อยวางไปทิ้งเลยไม่ได้เด็ก อะไร ต้องการอะไรมันเป็นค่าตอบแทนน่ะ ไม่กำหนดว่าจะให้ไปทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้อันนี้ กว้างขวางมากเลยเอาไปถ่า เอาไปทำอะไรก็ได้ มันมันมันละเอียดนะ ไม่ใช่ว่า ไปลงรายละเอียด หมดหมดเนี่ย มันเป็นภัยของภิกษุเลยล่ะ เงินทองนะ มันเป็นภัยของพระ ทำให้พระเนี่ยผิดศีลผิดธรรมไปได้หมดเลย <coughs> ถึงพระพุทธเจ้าห้ามไหม แต่ห้ามก็หาหนทางที่จะเอาอยู่ดีแหละ คนที่บวชมาเข้าใจเอ่อ เข้าหาเงินหาทองบวชมาหาเงินหาทองบวชมาก่อมาสร้างเนี่ย หาวิธี ที่จะได้มาเพื่อเงินทอง เพื่อจะได้จับจ่ายใช้สอยในประโยชน์ของตนบ้างของ ส่วนรวมบ้างอย่างเงี้ย มีมีมีอย่างนี้เป็นส่วนมาก ถึงว่าทำก่อสร้างอะไรอ่ะไม่ให้มันจบง่ายไม่ให้มันเสร็จง่ายๆเพราะว่าจะเอาตรงเนี้ยไปอ้าง เพื่อจะได้เงินทองมาใช้อย่างเงี้ย เยอะแยะ <coughs> อันนี้ก็เกิดขึ้นจาก สังโยชน์ทั้งหมด ความพอใจความตั้งใจที่จะทำความพอใจ เกิด แล้วก็ตั้งใจที่จะทำ มันกว้างมาก นะ ถ้าลงรายละเอียดเนี่ยมันกว้างมากเลย สังโยชน์เนี่ยครอบคลุมหมดละ ครอบคลุมหมดเลย ถ้าต้องการอยากจะดับสังโยชน์ก็ ทำสมาธิ อานาปานสติสามารถดับสังโยชน์ได้ ตรงนี้พูดสั้นๆเลยตรงนี้ทำจิตให้เป็นสมาธิให้ได้ แล้วก็ ศีลสมาธิปัญญาตัวนี้ทำให้ครบ เนี่ยได้เลย หรือมรรคแปดเนี่ยทำไป สมถะและวิปัสสนาเนี่ย พวกเนี่ยจะดับได้เลย ทุกอย่างเลยดับได้แล้วก็ปัญญาเกิดมากเลย ปัญญา ไวปัญญาใสปัญญาคมปัญญาแล่นปัญญากว้างปัญญาไกล โอ้ สมาธิเนี่ยไม่ธรรมดา บุญกุศลเกิดมาก ปัญญาเกิดมาก นะดับอกุศลได้มาก ดับกรรมได้ นะ หนทางที่สิ้นกรรมลงมาอยู่ที่อานาปานสติเท่านั้น นี่คือหนทางที่สิ้นกรรม ก็ วันนี้ ก็พูดเพียงแค่นี้ นะ การปฏิบัติเนี่ยหนทางที่สิ้นกรรมก็อยู่มรรคแปดมรรคแปดย่อลงมาก็เหลือสมาธิ อานาปานสติข้อเดียวเนี่ยจบหมดเลย นะ ทำเอานะ ใครทำตอนนี้ยังไม่สายเกินแก้ ยังทันนะ ดับกรรมเนี่ย ดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยๆคือทำสมาธินี่แหละ ก็เป็นการ จิตเป็นสมาธิก็ เป็นการว่าดับกรรมไปเรื่อยๆได้แล้ว ทุกขณะจิตที่ทำกรรมที่เราสร้างมาตั้งแต่เกิดมาภพเนี้ย เอาแค่ภพเดียวนะโอ้โหไม่หวาดไม่ไหวแล้วสร้าง สร้างสร้างกรรมอ่ะ พอ ถ้าเราเข้ามารู้แล้วว่าเรา สร้างกรรมดำทุกขณะ นะทุกขณะ นะ ทุกขณะจิตเลย ทุกวันนี้ ถ้า เราไม่ทำสมาธิแล้วมัน มันไม่ได้หยุดอ่ะ ถ้าเราทำสมาธิมันจะ มันจะได้หยุดหยุดขณะที่เราทำได้ นะ เมื่อเราหลุดออกจากสมาธิไปแล้ว มันก็สร้างกรรมดำอีก ถ้าเราทำจิตให้สงบอยู่ตลอดไปได้เนี่ย เป็นอันว่าหยุดสร้างกรรม ไม่ได้สร้างกรรมใหม่แล้วหยุดสร้างกรรมใหม่ แล้วกรรมเก่ามันก็จะเหียดแห้งหายไปเรื่อยๆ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  เดี๋ยวมันก็สิ้นเองกรรมมัน นะ ตรงนี้แหละหนทางที่เรา จะออกจากกรรมได้ จะดับกรรมได้ นะ ดับไปเรื่อยๆถ้าคนที่ต้องการเร็วก็ หาโอกาสว่างเลยออกบวชก็ได้ นะอยากจะสิ้นกรรมให้เร็วขึ้นไวขึ้นนะ นะ บวชแล้วก็เดินจงกรมนั่งสมาธิตลอด <coughs> กรรมก็สิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปทั้งวันน่ะ นะ ไปไปมามาก็หมด นะ สิ้นกรรมก็สิ้นทุกข์แล้ว ตัวที่จะหมดทุกข์ก็คือ ดับกรรมให้หมด หมดเลยทุกข์ อนุโมทนาวันนี้ เอาไปเพียงแค่นี้